กราบสวัสดีผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นกับที่น่าลงทุนนะครับประจำวันพฤหัสนะครับที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2565 กันอีกเช่นเคยนะครับโดยค่ำคืนนี้ผมคัดมา 5 คู่ครับสำหรับคุณผู้ดูผู้ฟังครับคู่แรกเป็นนาโปลีครับพบกับฟิออเรนติน่านะครับคู่ที่ 2 เป็นแอตมาดริดนะครับพบกับแอตเลติกบิลเบาครับคู่ที่ 3 เป็นลิเวอร์พูลนะครับพบกับอาร์เซนอลและคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เป็นเอซีมิลานพบกับเจนัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้อยู่ในศึกโคปาอิตาเลียนะครับเป็นนาโปลีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้เตะกันเที่ยงคืนนะคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางนาโปลีนะที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่าครับชนะไปทั้งหมด 6 ครั้งนะครับฟิออเรนติน่าชนะไป 2 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับเล่นในบ้านฟิออเรนติน่านะเป็นนาโปลีบุกมาเก็บชัยชนะไป 2-1 นะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10 นัดล่าสุดของนาโปลีนั้นเริ่มแผ่วลงนะครับต่างจากตอนต้นฤดูกาลสำหรับนาโปลีนะชนะ 4 แพ้ 4 เสมอ 2 นะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของซามโดเรียนะครับผมชนะไป1-0นะครับผม และสำหรับเกมอื่นในบ้านของนาโปลีนั้น 6 ครั้งล่าสุดนะครับที่เปิดเกมรับในบ้านเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปก็ค่อนข้างแผ่วลงมาในส่วนของฟอร์มของนาโปลีนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่3 ครั้งเท่านั้นเองแพ้ 3 ครั้งนะครับก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันสำหรับฟอร์มในบ้านของนาโปลีนะครับผม ทีมสำหรับทีมเยือนนะครับสิ่งล่าสุดเป็นทางฟิออเรนติน่านะครับสิ่งล่าสุดฟิออเรนติน่าก็กลางๆนะครับชนะ 5 นะครับแพ้ 3 เสมอ 2 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือน โตริโน่นะครับก็ แพ้ให้โตริโน่ไป 4-0 ยับเยินเลยนะครับในส่วนของเกมเยือนอื่นของฟิออเรนติน่านั้น 5 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนั้นเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวในนัดที่เจอกับโบโลญญาเท่านั้นเองครับที่เหลือก็ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยก็ถือว่าลำบากพอควรในส่วนของ เกมเยือนของฟิออเรนติน่านะครับภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับของโคปาอิตาเลียนะครับโดยนาโปลีนะครับที่นัดล่าสุดเพิ่งชนะให้กับซามโดเรียนะครับส่วนตอนนี้พวกเขา ก็ ไม่แพ้ใครเลยมา 2 นัดติดแล้วนะครับผมจะพบกับฟิออเรนติน่านะที่ตอนนี้ลำบากมากครับในนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับโตริโน่0-4นะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้เก็บชัยชนะไม่ได้เลยใน 3 นัดล่าสุดในส่วนของฟิออเรนติน่าค่อนข้างลำบากสำหรับฟิออเรนติน่าตอนนี้นะในนัดนี้นะครับแม้ว่าฟอร์มของนาโปลีจะออกแกว่งๆไม่เหมือนช่วงแรกที่ผมบอกไปนะครับแต่คาดว่านัดนี้นะครับพวกเขามีดีพอนะครับในนัดที่เจอกับ ในนัดที่จะไฟกับทีมอันดับ 7 ของตารางจากลีกสูงสุดอย่างเซเรียอาอย่างทีมฟิออเรนติน่านะครับน่าจะ มีดีพอที่จะวัดกับฟิออเรนติน่าได้สำหรับนาโปลีนะครับ แม้ว่าตอนนี้นาโปลีนะครับจะค่อนข้างมีปัญหาจากตัวผู้เล่นที่ติดโควิด -19 ไปส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าในส่วนของตัวผู้เล่นก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับนาโปลีนะครับแต่คาดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาครับสำหรับนาโปลีนะสำหรับ ตัวผู้เล่นที่ขาดไปก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับเนื่องจากฟอร์มของฟิออเรนติน่านั้นก็ไม่ได้หวือหวาน่ากลัวอะไรเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับซึ่งจาก สถิติการพบกันของทั้งคู่นะครับหากเรามองดีๆที่ผมบอกไปว่านาโปลีเอาชนะไปเยอะกว่านะครับ ถ้ามองจาก 3 นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางนาโปลีนะครับที่เอาชนะฟิออเรนติน่ามา 3 นัดติดแล้วนะครับแล้วก็ทั้ง 3 นัดอยู่ในปีนี้หมดอยู่ในปี 2021 หมดเลยนะครับแล้วก็สกอร์โดยรวมยิงไปโหดมากๆนะครับ10 ประตูต่อ 1 รวม 3 นัดนะครับเละเทะมาก ซึ่งจบเกมนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นทางนาโปลีนะที่เก็บชัยชนะเหนือฟิออเรนติน่าไปได้นะครับสำหรับคู่แรกกับนาโปลีกับฟิออเรนติน่าได้จบที่ชัยชนะของนาโปลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับอยู่ในศึกซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญานะครับผมเป็นลีกใหญ่นะ คู่นี้เตะกันตี 2นะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับจะพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะครับก็เป็นทางแอตมาดริดนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไป 6 ครั้งนะครับแอตเลติกบิลเบาชนะไป 2 ครั้งเสมอ 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านของแอตมาดริดนะครับเป็นบิลเบาบุกมาเสมอแบ่งแต้มกันไปคนละแต้ม0 ประตูต่อ 0นะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของแอตมาดริด10 นัดล่าสุดของแอตมาดริดค่อนข้างกลางๆครับสำหรับแอตมาดริดในช่วงหลังมานี้นะชนะ 4 แพ้ 5 เสมอ 1ครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนบียาร์เรอัลนะครับเสมอกันไป 2 ประตูต่อ2ครับ ก็ถือว่ากลางๆสำหรับช่วงนี้ของแอตมาดริดนะครับมาดูทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาครับบิลเบา10 นัดล่าสุด ก็กลางๆไม่แพ้กันค่อนเสมอนะแพ้ 3 ชนะ 3 เสมอ 4นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนอลาเบสนะครับ เสมอกันไป0 ประตูต่อ 0 แบ่งกันไปคนละแต้มนะก็ถือว่า ช่วงนี้ทั้ง 2 ทีมก็ฟอร์มเริ่มแผ่วนะครับผมภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนัดนี้นะเป็น นัดพิเศษนะครับโดยแอตมาดริดจะพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับซึ่งหากใครชนะในนัดนี้จะไปพบกับอีกทีมหนึ่งในรอบชิงชนะเลิศของรายการนี้นะครับระหว่างเรอัลมาดริดกับบาร์ซ่าก็ต้องรอลุ้นผลอีกทีนึงว่าใครจะชนะสำหรับคู่นี้นะครับก็ไปเจอกันนัดชิงเลยนะครับโดยนัดนี้นะครับแอตมาดริดดูเหมือนจะมีทรงกว่านะครับทั้งจาก สถิติการพบกันนะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 ครั้ง แล้วก็ฟอร์มจากฤดูกาลนี้นะครับที่แอตมาดริดเนี่ยรั้งอันดับ 4 ของตารางครับส่วนบิลเบานั้นหลุดโผไปไกลเลยนะครับอยู่อันดับ 9 ของตารางมีเพียง 28 แต้มเท่ากับบาเลนเซียเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งนัดนี้นะครับแอตมาดริดนะครับขาดแค่กริสมันคนเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าพร้อมมากในส่วนของตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ทางหลุยส์ ซัวเรสกับโรดริโกเดอพอลทั้งสองคนยังไม่ถึงจุดพีคเลยนะครับทั้งคู่นะสำหรับในฤดูกาลนี้ครับยังสามารถระเบิดฟอร์มออกมาได้อีกนะครับฉะนั้นนัดนี้คาดว่าแอตมาดริดนะครับยังมีดีพอที่จะสามารถเอาชนะบิลเบานะครับที่ฤดูกาลนี้เรียกว่าฟอร์มไม่มานะได้ไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับแล้วก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปได้นะครับสำหรับคู่ของ แอตเลติโกมาดริดแล้วก็แอตเลติกบิลเบาครับชัยชนะน่าจะเป็นตกเป็นของแอตมาดริดอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อมานะครับเป็นทาง ลิเวอร์พูลนะครับ จะเปิดแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคู่นี้เตะกันในศึกคาราบาวคัพนะครับ เตะกันตี 2:45นะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับโดย 10 ครั้งล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนั้น โมเมนตัมจะโยกฝั่งไปฝั่งทางลิเวอร์พูลไปซะส่วนใหญ่นะครับอาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวใน 10 ครั้งล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะไป 5 ครั้งครับเสมอ 4 ครั้งก็ถือว่า ลิเวอร์พูลดูมีทรงเหมือนกันสำหรับนัดนี้นะครับ ก็นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันก็ เป็นในแอนฟิลด์นะเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่เก็บชนะไปได้หมดจดเลย4-0นะครับเมื่อปลายเดือน พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู10นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ10นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนั้นมาดีมากๆสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับชนะ6เสมอ3แพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของชิลบูรี่ทาวน์นะครับชนะไป4-1ในศึก FA คัพนะครับผมในส่วนของ เกมในบ้านอื่นของลิเวอร์พูล 3-4 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับลิเวอร์พูลถือว่าดูดีมากๆนะครับสำหรับเกมในบ้านของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะมาดูทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลก็ดีไม่แพ้กันนะครับแต่หลังมาแพ้หนักไปหน่อยนะครับชนะ6แพ้4นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในศึก FA คัพนะครับตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป1-0ครับในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของอาร์เซนอลนั้น5ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนกับแพ้ไปถึง3ครั้งนะครับชนะไปเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นเองให้นอริชซิตี้แล้วก็ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับทีมจากโซนท้ายตารางนะก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงในส่วนของเกมเยือนของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับในนี้เจ้าบ้านกับลิเวอร์พูลที่หลังจากแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับเริ่มต้นปีใหม่ไปอย่างสดใสนะครับยังไม่แพ้ใครเลยมา2นัดติดนะครับโดยนัดนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่เพิ่งแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในศึก FA คัพนะครับทำให้ตอนนี้พวกเขาแพ้มา2นัดติดแล้วนะครับโดยนัดนี้นะครับจะเป็นนัดแรกของรอบรองชนะเลิศนะครับคาราบาวคัพที่ถูกเลื่อนจากสัปดาห์ที่แล้วนะเนื่องจากทางลิเวอร์พูลนั้นมีปัญหาโควิด -19 นะครับในรายการนี้ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางอาร์เซนอลนะที่เขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบนะครับจากการดวลจุดโทษเนื่องจากเสมอกันในเวลา0-0ครับแต่ว่าฤดูกาลนี้นะอาจจะแตกต่างออกไปนะครับจากฟอร์มของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่เข้ามือเข้าตีนมากๆนะครับเกมในแอนฟิลด์4เกมล่าสุดที่ผมบอกไปนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางกันกับอาร์เซนอลนะที่เกมเยือน5ครั้งล่าสุดเนี่ยแพ้ไปถึง3ครั้งนะครับรวมถึงนัดล่าสุดด้วยนะครับอีกทั้งนะจากสถิติที่พบกันของทั้งคู่นะครับในแอนฟิลด์7นัดล่าสุดลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้กับอาร์เซนอลในแอนฟิลด์เลยสักครั้งนะครับนับตั้งแต่ปี 2018 และในนัดนี้นะครับทางทีมเองเนี่ยก็ขาดกำลังหลักไปอีกนะครับจากที่ต้องบินไปช่วยทีมชาติในแอฟริกานะทำให้ความได้เปรียบนะครับตกไปอยู่ทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับคาดว่านัดนี้น่าจะจบลงที่ชัยชนะของลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์นะครับก็ ผ่านเข้ารอบต่อไปสำหรับคู่ของลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับจบเกมคาดว่าน่าจะเป็นชัยชนะของลิเวอร์พูลในบ้านของตัวเองแอนฟิลด์นะครับมาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับวกกลับมานิดหนึ่งที่โคปาอิตาเลียนะครับเป็นทางเอซีมิลานนะครับจะเปิดซานซิโร่นะครับ รับการมาเยือนของ เจนัวนะครับผม คู่นี้เตะกันดึกสุดเลยนะครับตี 3นะครับตามเวลาบ้านเราคือวันพฤหัสนะ โดย10 ครั้งล่าสุดนะครับที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะก็แน่นอนอยู่แล้วไปทาง AC มิลานนะครับที่เก็บชัยชนะได้เหนือกว่านะครับชนะไป 7 ครั้งนะครับเจนัวชนะไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเสมอกัน 2 ครั้งนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็น AC มิลานบุกมาถล่มยับเยินเลย 3-0 นะครับเดี๋ยวเรามาดู 10 นัดล่าสุดของเจ้าบ้าน AC มิลานนะครับผม AC มิลาน10ล่าสุดนั้นดีมากๆครับชนะ 6 แพ้ 3 เสมอ 1 นะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนเวเนเซียนะถล่มเละเลยนะครับ3-0ครับเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานี่เองครับในส่วนของเกมรับในบ้านของ AC มิลานนั้นก็ถือว่า กลางๆนะสำหรับในบ้านของ AC มิลานในฤดูกาลนี้ 5 ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านชนะไปได้เพียงแค่ 2 ครั้งนะครับช่วงหลังมานี่แพ้ไปถึง 3 นะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันสำหรับเกมในบ้านของ AC มิลานช่วงหลังมานี่นะครับมาดูทางฝั่งเจนัวนะครับเจนัว10 นัดล่าสุดชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับย่ำแย่มากๆแพ้ 6 เสมอ 3 นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปเซียนะครับแพ้ในบ้านไป0-1ครับในส่วนของเกมเยือนของเจนัวนะครับ4 ครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนนั้นยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับย่ำแย่กว่า AC มิลานอยู่มากโขอยู่สำหรับเจนัวนะครับภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับนั่นนี้เจ้าบ้านยักษ์ใหญ่จากอิตาลีอย่าง AC มิลานนะครับที่ตอนนี้ชนะมา 3 นัดติดแล้วนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากโซนท้ายตารางอย่างเจนัวนะครับที่อยู่รองบ๊วยเลยนะครับตอนนี้ย่ำแย่มากๆยังไม่ชนะใครเลยมา 4 นัดติดนะครับแล้วก็ใน 10 นัดล่าสุดจากทุกรายการในเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับและในนัดนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับเจ้าบ้านอย่าง AC มิลานนะครับได้ถูกอินเตอร์มิลานเขี่ยตกรอบไปในนัดในรอบนี้แหละนะครับโดยฤดูกาลนี้พวกเขาหวังว่าชัยชนะในนัดนี้นะครับจะสามารถทำให้เขาก้าวเข้ารอบต่อไปแล้วก็ชดเชยในฤดูกาลที่แล้วได้นะครับแม้ว่าณตอนนี้นะครับเจ้าบ้านจะเสียเปรียบหน่อยๆนะครับจากการที่ขาดตัวผู้เล่นหลักไปจากโควิด -19 นะครับแล้วก็ติดภารกิจทีมชาติในแอฟริกาแต่ล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ขาดไปนะครับแต่คาดว่านั่นแหละไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับเนื่องจาก7นัดล่าสุดที่เจอกันของทั้ง2ทีมนะครับพวกเขาแพ้ให้กับเจโนเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ใน ทุกนัดที่เจอกันใน AC มิลานยิงไปอย่างน้อย 2 ประตูทุกนัดนะครับจบเกมนะครับคาดว่าด้วยความต่างชั้นของนักเตะแล้วก็ฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้นะครับผู้ชนะจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าบ้าน AC มิลานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่ของ AC มิลานกับเจนัวนะครับจบเกม confirm ว่าเป็นชัยชนะของ AC มิลานแน่นอนนะครับและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลก็อย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมละต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคืนนี้